คนที่มีคู่สมรสแล้วรายได้เท่าไหร่ถึงจะไม่ต้องยื่นภาษีสำหรับคู่สมรสที่มีรายได้ในรูปแบบของเงินเดือนนะคะ ถ้าหากว่ารวมกันแล้วต่อปีไม่เกิน 220,000 บาทก็ไม่จำเป็นต้องยื่นค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคู่สมรสประเภทที่มีรายได้จากหลายแหล่งนะคะ มีทั้งรายได้จากงานประจำรายได้จากการค้าขายจากการปล่อยค่าเช่าต่างๆนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่ารายได้รวมกันแล้วไม่เกิน 120,000 บาทต่อปี ก็ไม่จำเป็นต้องยื่นภาษีค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ถ้าหากว่าคู่สมรสคู่ไหนที่ได้มีการยื่นแบบไปแล้วเมื่อกลางปี หรือว่ายื่นแบบภงด94นะคะ ตรงนี้จะเป็นรายได้ประเภทจากการปล่อยค่าเช่า วิชาชีพเฉพาะรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ค้าขายต่างๆรวมถึงค้าขายออนไลน์ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องนำเอารายได้ที่เราเคยยื่นเมื่อกลางปีไปแล้วเนี่ยมายื่นอีกครั้งตอนต้นปีค่ะ โดยให้เอารายได้ที่เราเคยยื่นเมื่อกลางปีเนี่ยมารวมกับของครึ่งปีหลังเพื่อยื่นก่อนสิ้นเดือนมีนาคมได้เลยนะคะ ซึ่งจะเป็นการยื่นภาษีในรูปแบบของภงด90 ค่ะ และการยื่นภาษีในปี 67 นี้นะคะ ถ้าหากว่ายื่นในรูปแบบกระดาษสามารถยื่นได้ถึงสิ้นเดือนมีนาคมค่ะ แต่ถ้าหากว่ายื่นผ่านทางออนไลน์สามารถยื่นได้ผ่าน www.rd.go.th นะคะ ได้จนถึง 9 เมษายนเลยค่ะ เพื่อนๆชอบสาระความรู้เกี่ยวกับการเงินแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดใจ กดคอมเมนต์มีประโยชน์แล้วก็กดแชร์ให้ลูกกอล์ฟด้วยนะคะ